ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
พี่น้ำพึ่งครับรอก่อนครับ
ฮะ
โอ้โห
ทำไม
ตามไม่ทันเลยครับเดินเร็วมาก
อะไรอะไร มีอะไร
อืม ไหนบอกว่ามาที่ใต้เนี่ยมายะลาเนี่ยจะพาไปเที่ยวถ้ำไงครับ
ก็ใช่มาเที่ยวถ้ำ
อันอันนี้วัดครับ อันนี้วัด
อันนี้ใช่อันนี้ก็วัด
อ่า
คือ ถ้ำมันอยู่ในวัด
ถ้ำอยู่ในวัดเนี่ยนะครับ
ใช่
เป็นไปได้ยังไงอะครับ
เป็นไปแล้ว
หรือว่าวัดอยู่ในถ้ำครับ
มันก็วัดก็อยู่ในถ้ำ
<laughs>
ถ้ำอยู่ในอ้อยเปิดหัวทักทายคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับน้ำผึ้งและน้องแห้วนะคะในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ที่ภาคใต้เนาะ
ใช่ครับอยู่กันที่จังหวัดปลายด้ามขวานนั่นก็คือจังหวัดยะลานั่นเองครับ
อ๋อ ค่ะและสถานที่ที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือวัดคูหาภิมุขหรือวัดหน้าถ้ำยะลา
อื
เห็นไหมชื่อเขาบอกว่าวัดหน้าถ้ำยะลา
ม วัดหน้าถ้ำมีถ้ำอยู่ในวัด
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ
ครับครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
น้ำผึ้งสวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ
ะนี่นี่นี่พี่ชาร์ตคือถกเถียงกันนะคะว่าเออที่นี่เนี่ยนะคะเออเป็นวัดหรือเป็นถ้ำแล้วก็เป็นเออวัดอยู่ในถ้ำหรือถ้ำอยู่ในวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วัดอยู่ในถ้ำ หรือถ้ำอยู่ในวัด
ค่ะ
ถ้ำอยู่ในวัดครับ
ถ้ำอยู่ในวัดจริงเหรอครับ
ค่ะ
จริงครับ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นพี่ชัดต้องบอกผมแล้วนะครับว่าวัดคูหาภิมุขเนี่ยมีความสำคัญยังไงทำไมถึงมีชื่อว่าวัดหน้าถ้ำยะลาแล้วมีถ้ำอยู่ในวัด หรือว่าวัดอยู่ในถ้ำจริงๆเหรอครับ
ครับ
ตกลง
จริงๆครับ
ตกลงไม่ใช่ถ้ำอยู่ในวัด วัดหรือวัดอยู่ในถ้ำ
ถ้ำ วัด ถ้ำอยู่ในวัด วัดหน้าถ้ำนี่สร้างขึ้นเมื่อพศสองพันสามร้อยเก้าสิบ สมัยปลายรัชกาลที่สามเป็น
ค่ะ
อืม
วัดคู่บ้านคู่เมืองนะครับ เป็นที่เคารพสักการะของคนทั่วไป
อือฮึ
ถ้าใครมายะลาไม่ได้มาแวะ สักการะท่านพระนอนที่อยู่ข้างในนี่นะครับ ก็ถือว่าไม่ถึงยะลา
อ๋อ
ถ้าเรามองจากข้างนอกนะครับ เราจะเห็นเป็นแค่ภูเขาธรรมดาธรรมดา แต่ว่าหารู้ไหมว่าข้างในภูเขามันจะเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่
อืม
ซึ่งมีพระพุทธรูปปางสายญาติยาวขนาด แปดสิบเอ็ด ฟุต หนึ่งนิ้ว บรรจุเอาไว้
โอ้โห
ใช่ ถ้างั้นเราต้องขึ้นไปชม
ไปดูกันไหม
ต้องต้องไปดูกับตา
กราบ
อ่า
ครับอืม
โอเค
ไม่ได้แล้วล่ะครับ ได้ฟังแบบนี้แล้วเราต้องขึ้นไปเห็นของจริงกันแล้วล่ะครับ ซึ่งก่อนที่จะถึงตัวถ้ำด้านบนนะครับ เราก็ต้องเดินขึ้นบันไดไปประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ขั้น ออกกำลังขากันนิดหน่อย แต่รับรองว่าถ้ำด้านบนจะต้องมีจุดที่น่าสนใจเยอะมากๆแน่นอนครับ
โอ้โหพี่ชัดครับ
ครับ
นี่ผม ผมเห็นยักษ์ นี่ครับ
ตื่นเต้นเลยอ่ะ
ชาวบ้านเรียก
โอ้
พ่อท่านเจ้าเขาเป็นยักษ์ที่สร้างขึ้น ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
อืมอันนี้สร้างตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองประมาณปีอะไรครับ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ครับ
โอ้โหแปดสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ครับผมได้ถามเจ้าวาด คนที่สร้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาถามว่าหลวงลุงสร้างขึ้นมาทำไม
ครับ
ค่ะ
อันนี้นะครับท่านบอกว่ากูสร้างขึ้นมาต้องการที่จะเป็น ผู้ปกปักรักษาพ่อท่านบรรทม
ค่ะ
หมายถึงพระนอน
อื
อ๋อ
นะ
ม
ปกปักรักษาพระพุทธไสยาสน์
คือถ้าเราเรียกกันภาษาเราคือเป็นนายทวารบาล
ครับ
นะครับใครจะขึ้นออกไปทำไม่ดีไม่ ไม่สวยไม่งามทางนี้ก็คอยปกปักรักษานะครับ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นความเชื่อของคนในพื้นที่
ค่ะ
นะครับบนบานศาลกล่าวขอโน่นขออะไรแล้วแต่นะครับก็ประสบความสำเร็จอันนี้คือสิ่งที่บอกให้เราเห็นว่า
อืม
เขาเขาขอแล้วได้
อ่า
อ๋อค่ะ
เขาขอแล้วประสบความสำเร็จนะครับ
อืม
บางคนก็เอากระบองมานะครับ
แล้วแต่ดูข้างหลังมันเป็นสากนะคะพี่
ครับอันนี้ก็แทนกระบอง
<laughs> กระบองจริงๆอาจจะหาซื้อยาก
ก็
อันนี้ก็คือใกล้ใกล้เคียงที่สุด
คล้ายๆกับว่า อันนี้ก็คือเบี้ยน้อยหน่อยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ตามฐานะ
อื
กระบองตามฐานะนะครับ
ม
ค่ะ
เราดูมุมนี้นะครับเราก็จะเห็นรายละเอียดของพ่อท่านเจ้าเขาค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
เช่นกรองแขนด้านขวานี่คือรูปพรานบูร
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
พรานบูรก็คือเป็น มโนรา
ค่ะ
ที่อยู่ในมโนราปักใต้นะครับเป็นตัว
ครับ
ค่ะ
มโนราพรานบูรแล้วก็ลักษณะเสื้อผ้าที่นุ่งนุ่งห่มนี่ก็คือเป็นหนังสัตว์
ค่ะ
นะครับรูปลายเสือนะครับ มีเขี้ยว นะครับ ที่คล้องคออยู่เนี่ยนะครับคือพญานาค
อืม
คือเขาจะมีหงอน
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วก็มีสร้อยใต้คางนะครับ
อืม
คน ไม่รู้คิดว่าจะเป็นงูบองหลา ความ คิดของคนในพื้นที่นะครับ
ครับ
แต่ผมกำลังจะบอกว่าอันนี้คือพญานาค
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
กลับมาเที่ยววัดหน้าถ้ำยะลาหรือวัดคูหาภิมุขกันต่อครับ พี่ชัดบอกว่าวัดแห่งนี้นอกจากจะเป็นวัดสำคัญของจังหวัดยะลาแล้ว ยังเป็นโบราณสถานที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีเลยทีเดียว และเมื่อเราเข้ามาในถ้ำสิ่งแรกที่เราพบก็คือพระพุทธไสยาสน์โบราณ ซึ่งคนในพื้นที่จะเรียกกันว่าพ่อท่านบรรทมครับ
ตามประวัติที่เล่าต่อๆกันมาก็คือว่า สร้างจาก ปูน นะครับสร้างจากปูนในบริเวณเนี้ยที่หาได้ แล้วก็โครงข้างในก็จะเป็นโครงไม้ไผ่
อืม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมี พญานาคอยู่สอง ตัวด้วยกันนะครับตัวหนึ่งก็สีขาวอีกตัวหนึ่งก็สีแดง นะครับตัวสีขาวนี้ก็น่าจะเป็น สื่อสัญลักษณ์ตัวแทนของศาสนาพราหมณ์ฮินดูคือ พระนารายณ์บรรทมสินธุ์
อ
นะคืรับพญานาคเนี่ยเป็นทั้งอาวุธเป็นทั้งพาหนะของพระนารายณ์นะครับ
ม
ส่วนพญานาคสีแดงห้าเศียรนี้ก็น่าจะเป็นสื่อของพญานาคในศาสนาพุทธ คือ
อืม
พญานาคมุจลิน
อื
ค่ะ
นะครับ
มครับครับ
แล้วก็ทั้งสองตัวนี้ก็พันกัน
อืมเป็นเกลียวเลยนะครับ
นะครับ พันเป็นเกลียวกันเลยแล้วก็ไปปักลงตรงส้นเท้า
ครับ
ค่ะ
นะครับพญานาคนี้ในการสร้างเนี่ยนะมันจะไม่เห็นจะไม่เห็นหางพญานาค นะครับเพราะหางพญานาคนั้นมาปักลงเท้าแล้วก็สื่อว่าเป็นขด เป็นฐานเป็นอาจให้กับพระพุทธรูปบรรทมชาวบ้านเรียกพ่อท่านบรรทม
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับซึ่งแต่เดิมนั้นตรงนี้เราสันนิษฐานว่าน่าจะ เป็นองค์เทวรูป ของพระนารายณ์บรรทมสินธุ์
ค่ะ
ซึ่งมีพญานาคตัวสีขาวอยู่ด้วย
ครับ
แต่พอคนที่เดินทางมาตรงเนี้ยเห็นว่ามัน เรานับถือศาสนาพุทธแล้ว
ครับ
ก็เลยสร้างพระพุทธรูปครอบองค์พระนารายณ์เอาไว้สันนิษฐานว่านะครับสร้างเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันสามร้อย ต้น สมัยอาณาจักรศรีวิชัย
จะเห็นได้ว่าพระพุทธไสยาสน์เนี่ยนะคะ จะรายล้อมด้วยพระพุทธรูปนะคะ หลากแบบหลากหลายองค์มากเลยนะคะ รอบเลย ตัวนี้คือสร้างในระยะเวลาเดียวกันไหมคะ
สร้างระยะเวลาเดียวกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ของของเดิมๆที่สร้างในสมัยนั้นจะเราสังเกตได้ว่าตรงฐานพระพุทธรูปที่ที่เรียกกันว่าชุกชีเนี่ยจะเป็น
อ๋อ
เรียบๆนะครับมันจะไม่มีลายกระหนก
ครับ
นะครับเนี่ยเราเดินสามารถเราไปเดินดูได้เลยนะฮะเนี่ย
ค่ะ
มีอยู่ทั้งหมดสิบเก้าองค์
อืม
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมศิลป์เลย
ครับผม
นะครับกรมศิลป์เขาก็จะมาบูรณะซ่อมแซม
ค่ะ
นะครับ ทุกๆสองปีหรือสามปีเนี่ยนะฮะเขาก็จะมาบูรณะซ่อมแซมเพราะว่าพระเกศ
ค่ะ
บางทีก็หลุดหายบ้างอะไรบ้างพื้น พื้นผิวสี
เดี๋ยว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 
ครับ
พี่อะนะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะพี่ว่า แห้วน่าจะมองดูเหมือนพี่นะมันเหมือนหัวใจปะ นี่
ตรงก่อนถึงประตูใช่ไหมครับ
นี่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 ใช่
นี่เป็นซุ้มเลยนะครับ
เวลาเราเดินมาเราไม่ได้สังเกตถูกปะแต่เวลาเราเดินกลับไปเนี่ยเออเนี่ยจะเห็นเป็นเหมือนหัวใจอย่างนี้พี่เห็นไหมคะพี่
อ่าใช่ครับ อื ม
เห็น
พี่อยู่ที่นี่มานานเคยสังเกตไหมคะ
ไม่เคย
นั่นไงโอ้
ไม่เคยเลย
อันนี้เนี่ยเราถือเป็นจุดเช็คอินได้เลย
เดี๋ยวเรา ขึ้นลงเข้ามาทางด้านโน้นนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คราวนี้เราก็จะลงทางด้านนี้ ลงอีกด้านหนึ่ง
อืม
เราก็จะไปเจอ ถ้ำพระพุทธบาทจำลอง
อืม
อีกนิดนึงแล้วก็ลงไปข้างล่างเลย
อื
โอ้โห นี่เขาเรียกเป็นศาสตร์ที่ถูกต้องเลยนะ
ม
ถ้าเกิดเป็นศาสตร์จีนนี่คือถูกเป๊ะเลย คือไม่มีการย้อนกลับ การที่แบบว่าเราขึ้นมาเนี่ยข้างบนมาเพื่อเอ่อความรับความเป็นสิริมงคลมากราบ
ครับ
เอ่อพระพุทธองค์อย่างเงี้ยเหมือนกับเป็นประตูทางขึ้นสวรรค์
อืม
เราอะได้ขึ้นสวรรค์ไปกราบท่านแล้วใช่ไหมตอนนี้เนี่ยเราจะกลับลงไปที่บ้านแล้วก็นำความเรียกว่าเป็นสิริมงคลความโชคดีกลับบ้านไป ก็คือไม่ย้อนกลับตรงไปข้างหน้าใช่ค่ะ
อืม ไม่ย้อนกลับแล้วครับเพราะว่ารับพรมาแล้ว
อันนี้อันนี้อันนี้ใช้กับนักท่องเที่ยวทั่วไปได้เลยนะคะเนี่ย
อ่าครับผมขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับคำแนะนำนะฮะเดี๋ยวจะเอาไปใช้แล้วก็คง
อ๋อ ใช่ค่ะ <laughs> วิวสวยวิวสวยมากเลยค่ะโอเค
คงจะบอกทางวัดว่าเราคงจะต้องเปิดประตูนี้แล้วล่ะ
ใช
เพื่อ่ให้คนได้ขึ้นทางด้านโน้นลงทางด้านนี้อะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
อ่ะเราเดินกันต่อแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ร่วมเดินทางละไมไปกับ เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ชาคะพาเราสองคนนะคะมาเที่ยวที่ไหนกันต่อล่ะคะเนี่ย
ตรงนี้เขาเรียกว่าถ้ำศิลป์ครับ
แต่ว่าชื่อถ้ำศิลป์เนี่ยจะต้องมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับศิลปะหรือว่ามีภาพวาดอะไรอย่างนี้แน่ๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นภาพวาดโบราณประมาณพันกว่าปีครับ
อืม พันกว่าปี
ครับ
เอ๊ะแต่สังเกตป้ายข้างหลังเนี่ยนะครับโบราณสถานถ้ำศิลป์ศิลป์เนี่ยไม่มีตัว ตัวการันเลยครับอันนี้เขียนถูกแล้วป่ะครับ
ใช่ครับ เขียนถูกแล้ว
อ๋
ศิลปะ
เป็นชื่อคน
อ
ที่ค้นพบ
อ๋อ
ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของคุณอนันต์มะลีครับผม
โอ้สวัสดีคร
ครับ สวัสดี
สวัสัดีค่
บ
ครับ
ะ บรรพบุรุษของทางพี่เป็นคนเอ่อผู้ค้นพบถ้ำนี้เหรอคะ
ครับผม
เมื่อปีพศ
อ่าเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด
โอ
อ่าชื่อนายฮาจีเวกจิฮารี
้ อ
ครับผมเป็นผู้ค้นพบ
ื
และก็ได้ไปแจ้งทางกำนันตำบลหน้าถ้ำ
ม ค่ะ
อ่าและก็คุณศิลปกรรมพิเศษมาสำรวจในปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หรืออีกสิบปีต่อมาอีกทีหนึ่ง อ่าแล้วก็เขาสั่งให้นายถองแก้วนิดซึ่งซึ่งเป็นผู้ควบคุมกองลูกเสืออ่ามาสำรวจ
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอรูปวาดฝาผนังอ่าเป็นรูปพระพุทธรูปรูปอะไรต่างๆที่อยู่ภายในถ้ำแล้วก็เจอพวกเศษเครื่องปั้นดินเผาภายในถ้ำ
อ๋อ ค่ะ
อ่าก็เลยแจ้งทางเจ้าหน้าที่ศิลปากรครับผมทาง ศิลปากรเลย ตั้งชื่อถ้ำเพื่อเป็นเกียรติแก่คุณศิลปกรรมพิเศษชื่อว่าถ้ำสิน
ค่ะ
ถ้ำศิลป์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลกันมากกับวัดคูหาภิมุขครับ เราจะตามพี่ชัดขึ้นไปชมภาพเขียนสีโบราณซึ่งอยู่ภายในถ้ำด้านบนกัน โดยสันนิษฐานว่าเป็นภาพเขียนสมัยศรีวิชัยตอนปลายภายในถ้ำจะงดงามแค่ไหนและภาพเขียนสีโบราณที่ว่าจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ครับมาถึงตรงนี้ก็เป็นห้องโถงแล้วนะฮะห้องโถงเล็กๆซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวภาพเขียนจะอยู่ด้านล่าง นะครับแต่ว่ามาถึงนี้ผมอยากจะอธิบายในเรื่องของธรณีวิทยานิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ภูเขาลูกนี้เป็นภูเขาหินปูนนะครับ เนื้อหินประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับจะเป็นหินอ่อนแต่เราไม่เห็น
ค่ะ
เนื่องจากว่าไอ้หินปูนเนี่ยมันจะเคลือบเอาไว้ประมาณ สองมิลหรือสามมิล
ก็หนาพอสมควรนะครับ
ครับหนาพอสมควร
สอง ประมาณเนี่ย
เขาถึงเขาถึงเรียกว่าเป็นภูเขาหินปูนผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ
ค่ะตรงไหน
นี่คือเนื้อหินอ่อนที่ฉาบไว้บางมากๆจะเห็นสีของเนื้อหินเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
หลากสีเขาจะโชว์ให้เราเห็นเลยว่านี่คือเนื้อหินอ่อนที่เราสามารถสัมผัสได้อันนี้มันเคลือบไว้บางมากๆนะ
ค่ะ
ครับผม
ประมาณแค่ประมาณแค่มิลเดียวอะไรอย่าง
อืมอาจจะไม่ถึงมิลนะถ้า
ค่ะ
ใช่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 ครับ
เราเห็นได้ชัดขนาดนี้ครับ
เดิม ในถ้ำอันนี้นะครับเป็นที่อยู่ของคนโบราณในสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีร่องรอยเหมือนเหมือนกับ รอยขุดรอยอะไรอะไรพวกนี้นะครับคือเขามาขุดชาวบ้านเขามาขุดเอาดินที่นี่เขาเรียกดินมายา
ครับ
เป็นปุ๋ยขี้ค้างคาว
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ พื้นดินบางส่วนนี่หายไปก่อนที่ทางกรมศิลป์จะเข้ามา บูรณะซ่อมแซมนะครับอนุรักษ์เอาไว้ นะครับ
ค่ะ
ภาพมันจะมีอยู่สองซีกนะครับ
ค่ะ
ซีกทางขวามือผมเนี่ยนะครับก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับเรื่องพุทธประวัติทั้งหมดเลยนะครับข้างล่างนี่ก็จะมีภาพต่างๆนะครับที่มองสามารถมองเห็น
อืม ค่ะ
พญามาร
อืม
เป็นภาพพญามารบ้างอะไรบ้างในตำนานของพุทธประวัติภาพนี้ก็ตกประมาณหนึ่ง หนึ่งพันกว่าปีนะครับ
ค่ะ
ภาพนี้ถ้าเป็นพุทธศตวรรษก็อยู่ที่ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบ หก สิบเจ็ด
อื
คือทาง
ม
ค่ะ
โน้นจะเกิดก่อน
ครับ
ทางทางโน้นจะเกิดก่อนในปี หนึ่งพันสามร้อย พศหนึ่งพันสามร้อย อันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณปีพศหนึ่งพันหกร้อย
อื
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ม ครับผม
ค่ะ
นะครับ
หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ครับ
แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งตรงไหนคะ
อันนี้อันนี้เป็นภาพวาดมนุษย์ ก่อนก่อนอันนี้อีก นะครับเพราะเป็นวิถีชีวิตจะเห็นอันนี้ไหมครับที่สี่เหลี่ยมเนี่ย
เป็นคนป่ะคะ
เฮ้ยมนุษย์
อ่าเนี่ยคนเห็นชัด
เป็นมนุษย์ใช่ไหมคะ
กำลังหุงต้มอาหาร
เออจริงจริงจริง
ค่ะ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 
เออเนี่ยครับ
นี่เลยภาพคนหุงข้าวหุงหาอาหาร
คนหุงข้าวนะครับ
เออใช่ใช่ เป็นผู้หญิงกับผู้ชายด้วยนะ
ใช
ครับ
่
แต่ว่าคนยุคปัจจุบันนี้ก็เข้ามาแวะเวียนแล้วก็เข้ามาชมนะคะ
ครับ
สิ่งที่ตามมานั่นก็คือมีลายเส้นประกอบ
อืม
ครับผม
อยู่
บางคนคนยุคใหม่เขาเข้ามาเช็คอินโดยที่แบบบางทีรู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่เห็น ซึ่งจริงๆแล้ว ใช่ค่ะ ก็จะ
ครับผม
อืม
มีแบบลายเส้นแปลกๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ช่วยกันอนุรักษ์นะครับอย่าขีดเขียนอะไรในถ้ำเลยนะครับ
ช่วยกันอนุรักษ์ ค่ะ ค่ะ
คุณน้ำผึ้งครับ
ค่ะ
น้องแห้วครับ
<laughs> ครับ
ค่ะ
เหนื่อยกันแล้วยังครับ
<laughs> ทำไมคะพี่
มันมีถ้ำที่น่าสนใจอีกนะครับอยากจะพาไปชมถ้ำมืดครับ
ถ้ำมืด
อ๋อ
ครับเป็นถ้ำ
เหรอ
จริงๆแล้วมันคือเมืองใต้บาดาลในอดีต
อ๋อ
เป็นโพรงลึกประมาณแปดร้อยเมตรถึงหนึ่งกิโล
อืม
แล้วในนั้นก็จะมีความสวยงามของหินงอกหินย้อยนะครับ ที่สำคัญคือมันมืด
อืม
มันมืดสนิทชนิดที่ดับไฟแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยเหมือนคนตาบอดเลย
โอ้โห
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
เอาละสิครับ ฟังแบบนี้ผมกับพี่น้ำผึ้งคงต้องไปเที่ยวถ้ำมืดกันต่อ แต่น่าเสียดายที่วันนี้เวลาของรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดลงแล้วครับ สัปดาห์หน้าเรามีนัดมาเที่ยวถ้ำมืดแห่งเมืองยะลากันนะครับ พลาดไม่ได้ วันนี้ผมกับพี่น้ำผึ้งลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Thailand World.